กับสวัสดีพี่น้องสวัสดีทุกทุกคน มาพบมาพบกันเช่นเก่าเช่นเคยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้อง ฟ้าครึ้มครึ้มฝนสิตกมาอีกแล้วพี่น้อง จะมาใช่ปะ
มาจากสการสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เป็นมาแต่ส่งสการพี่น้องโอ้ย ส่งสการพ้นปัจจิมาบาดนี้ กลายแต่ลงป่าวิทย์เนาะ เป็นไปส่งสการพี่น้องคนในหมู่บ้านเสียชีวิตเนาะ แต่ว่าเสียแต่วันอังคารแหละพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเอาได้เอาลงมือนี้วัน พฤหัส ลมคนลมพี่น้องไอ้ฝนก็สิมา อ้าคือลมเถอะวะ พาไปเบิ่งคนไข้พี่น้องเว้ย อะโดขอมือหน่อยสิ เมยมานอนอะไรอยู่ที่นี่ ฮะ เพิ่นบ่สบายพี่น้องเอ้ย แต่เมื่อวานนี่พี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เป็นจังได
หนักหู
ยังบ่ช่วง เป็นไรอาการ เจ็บหัว เพิ่นนั้น เพิ่นเป็นเยืองพี่น้องเอ้ยมันเป็นเยืองแมงแคงมาแล้วเพิ่นก็จัง ดึกมาจนสิก่อนสิแจ้งแม่นดึกพี่น้องเพิ่นจึงได้มาเป็นไข้ ไข้แน่แหละ หรือว่าแนวใด ฮะ
หนักหู
หนักหัว อาการเป็นอะไรกันเดี๋ยวนี้
ปวดหัวตัวร้อน
บ่าวแม็กก็เริ่มแล้วพี่น้องเจ็บคอเพิ่นน่ะเจ็บคอปวดหัว เพิ่นว่ามุงนี่ ตัวร้อน ร้อนแห้งพี่น้องเอ้ยโตเพิ่นน่ะต้นโตเพิ่นน่ะว้าโตชูนก็บ่ได้ ปวดหัว ซื้ออันยามาให้กินพี่น้องเอ้ย แล้วก็ห่มสมุนไพรบ้านเฮา ฝนก็สิมาตกบัดนี้เอ้า แล้วแม่ก็ไปนำแบะ ย้านเพิ่นห้ามแบะแล้วว่ะ หนาวหรือร้อนเด่น ฮะ อาการหนาวหรือร้อน
ฮ้อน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 
คนป่วยพี่น้อง คนแถวบ้านนี่หลายคนก็ไข้พี่น้องเอ้ย ฝนตกใหม่พากันไข้แซวๆ ฟ้าก็ฮ้องหึ่นๆอยู่ จะกินและยานะ ฮะ ตาฝนสิแห้งเนาะพี่น้อง เฮือนครัวเฮาก็ยังบ่แล้วเฮาก็มุงแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ยังบ่ทันได้แอ้มได้หยัง มีคนมาเสียชีวิตใส่ก่อนก็เลย หยุดเฮ็ดบ่าวมุงก็มาขายอีกบัดนี้ ก็เลยยังบ่ทันได้แอ้มได้หยัง แอ้มก็คือสิได้เอาผ้าไม้เหี้ยอันที่เฮ็ด อันตู้ผ่านค่าตะกี้เก่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย มาแอ้ม เรือนครัว บ่าวมุงเซาไข้พู้นแหละพี่น้องจั่งสิได้เฮ็ด ต่อ มันเราก็ยังบ่ได้ปลูกพี่น้อง เรือนครัวก็จะเฮ็ด คันบ่เฮ็ดผัดว่าหลังเก่ามันน้อยโพดพี่น้องเอ้ย ข้าวสองคนก็เต็ม แต่มันก็ดอกก็หักลงเบิดเลยก็เลย บ่าวมุงก็เลยเฮ็ดใหม่ หลังใหญ่กว่าเก่าพี่น้อง คือสิได้หาเก็บเศษอัน ปลาไม่เหี้ยมาเตะใส่แล้วพี่น้องอันนี้ก็ พอได้อยู่ ไปบ่ไปหาขุดจิหล่อเฮ้ย ฮะ หาขุดจิหล่อแต่ถุง หญ้าเริ่มเขียวฝนตกมาบัดนี้ อู้ยลมเป็นลมพี่น้อง ป๊าดโต สมาลมแท้ลมว่าแท้ ลมเป็นตาย้านแท้ ร่มเป็นตะย่านเป็นตะย่าน น้ำทงไห่ทงหน้าก็ยังบ่ทันน่ะบกจะแห้งซัก ฝนสิมาอีกแล้ว ฝนสิมาอีกแล้วพี่น้อง บ่ได้ท่าบ่ได้ค่อยได้ถ่ายพี่น้องเอ้ยคลิปก็ได้ มัวแต่นำคนไข้ เมื่อวานนี่ก็บ่ได้ถ่ายเอา อัน มัวแต่นำคลิปอันนำอันคนไข้พี่น้อง คนขายคนโตฮ้อน ปั่นไฟพู้นแหละ เช็ดโตอยู่ตลอดพี่น้องเอ้ย โถ่ย ย่าไปขุดจิหล่อไป ขุดจิหล่อได้ตักแตนพะย่า มีอะไร จิหล่อมีแล้วไปเด้อ <laughs> ฝนก็สิตกแหละ โอ้ย เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งหน่อไม้ใหญ่ยายเตียง หน่อไม้ใหญ่ยายเตียงพี่น้อง จักมื้อสิลักตัด ลักตัดไปแก้ เพิ่นห่วงพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ใหญ่เพิ่น อู้ย เพิ่นห่วงแฮง เพิ่นว่า เพิ่นสิเอาไว้ได้อเพิ่นว่า เบิ่ง เริ่มขึ้นแล้วมี เริ่มขึ้นใหม่อีกพี่น้อง สองหน่อสามหน่อ ก็นี่บ่ปานใดพี่น้องธรรมดาธรรมดา แต่ว่ากอนี้ ซิงกันขึ้นเลยอย่างเงี้ย ตั้งเยอะตั้งแยะ นี่พี่น้องหน่อหนึ่ง อันนี้ก็แม่นนะพี่น้อง สองสาม อุ้ย สี่ห้า ห้าตกหน่อห้าหน่อหกหน่อ โอ้ กอนี่เป็นสิบสิบ กอหนึ่งเป็นสิบสิบพี่น้อง จิบจิบแค่นี้นะคะ ผักก็บ่ได้ขายพี่น้องเอ้ยบ่ได้ขายเพิ่นงามเป็นงาม มีทุกอย่างครบในนี้พี่น้อง หมากแข้งหมากเขือ หมากถั่วหมากแตงหมากพริกผักพายบ่มีผักพายพี่น้อง หมากพริก ผักบุ้งก็ยังพี่น้องจะสะออน มีแต่แนวสวยๆงามๆผักยาย เพิ่นหยุดการขายพี่น้องเอ้ยหยุด ไว้เสียก่อนเพิ่นว่า โอ้มืดครึ้มมาแล้วพี่น้อง ตายตายตายเตรียมตัวไปจับกบจับเขียดมื้อแลงไงว่าซะ โอ้ย น้องจะมาตกนะได้ตกดีแต่เพิ่นกะตกเรียนมื้อเรียนเวียนพู้นน้ำให้นายังบ่ทันได้แห้งก็มีพี่น้องเอ้ย โดโดโด โดโด ขอมือแหน่ ขอมือขอมืออ้าวอ้าว ทางพุ่นน่าสิตกแต่พี่น้องเอ้ยฝน ออกมาทั้งแม่ทั้งลูกบัดนี้พักใหญ่ใหญ่เตียงหมุนคักๆบาดนี้ เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ละพี่น้องพบกันใหม่อีกคลิปหน้าเด้อจ้า สบายดี อยู่ดีแม่แห้งมัดสมองสู่บอน เงินร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรง อยู่ใกล้อยู่ไกล พี่น้องทุกหม่องทุกบ่อน สบายดี